นะคะ แต่ลักษณะผมหยิกและผมเหยียดตรงนะคะ เป็นลักษณะที่ข่มกันไม่ลง ฉะนั้นลูกผสมที่เกิดจากนะคะ พ่อที่มีผมเหยียดตรงนะคะ หรือแม่ที่มีผมเหยียดตรง แต่งงานกับพ่อที่มีผมหยิกหรือแม่ที่มีผมหยิกนะคะ แล้วได้ลูกนะคะก็คือเป็นรุ่นผสมเนาะไปได้ลูกที่เป็น heterozygous ค่ะ จะได้เป็นลักษณะผมหยักศกนะคะ คือจะตรงก็ไม่ตรง จะหยิกก็ไม่หยิกนะคะ ฉะนั้นนะคะ ลักษณะนี้นะคะเขาเรียกว่า incomplete dominance นะคะ incomplete dominance หรือการข่มไม่สมบูรณ์ การข่มไม่สมบูรณ์นะคะ จะทำให้ฟีโนไทป์นะคะ มีลักษณะนะคะเจือจางระหว่างลักษณะเด่นนะคะ หรือลักษณะด้อยทั้งสองลักษณะนะคะอาจจะอยู่ที่ความเจือจาง ก็คล้ายๆกับดอกลิ้นมังกรนะคะ ที่เป็น heterozygous แล้วได้ฟีโนไทป์เป็นดอกสีชมพูอะค่ะ จะแดงก็ไม่แดงนะคะ จะขาวก็ไม่ขาว ฉะนั้นจากโจทย์ข้อนี้นะคะ ชายที่มีผมหยิก แต่งงานกับหญิงที่มีผมเหยียดตรง จะได้รุ่นลูกนะคะ ที่มีจีโนไทป์เป็นนะคะ C กับ S ทั้งหมด ซึ่ง C กับ S นะคะ ก็คือมีลักษณะเป็นผมยังไงคะ ผมหยักศก 100% ไม่มีลักษณะอื่นเลยทีนี้เรามาดู choice นะคะ ข้อที่ 1 บอกว่าความน่าจะเป็นที่จะได้ลูกชายที่มีผมหยิกเท่ากับ1/2ถูกต้องไหม ไม่ว่าเขาจะได้ลูกชายหรือว่าได้ลูกสาวก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ผมหยิกเลยนะคะ ฉะนั้น choice ที่ 1 ผิด 2 ความน่าจะเป็นที่จะได้ลูกสาวที่มีผมเหยียดตรงเท่ากับ1/2ไม่ว่าจะเป็นลูกชายหรือว่าลูกสาวก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ผมเหยียดตรงเลย ฉะนั้นข้อนี้ผิด 3 มีโอกาสได้ลูกชายที่มีผมหยักศกนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ลูกสาวที่มีผมหยักศกเช่นกัน ในอัตราส่วน1ต่อ1นะคะ ข้อนี้อาจจะแสดงให้เห็นว่านะคะ ถ้าเขาเนี่ยมีลูก2คน คือผู้ชายนะคะ1คนเนี่ยเป็นลูกชายหรือว่าลูกสาวค่ะ ก็จะได้ลักษณะผมหยักศกนะคะ ผู้ชาย1คนเป็นผมหยักศกลูกสาว1คนเป็นผมหยักศกนะคะ ในอัตราส่วน1ต่อ1นะคะ เท่ากัน ข้อนี้เอาไว้ก่อนนะคะ 4 มีโอกาสที่ได้ลูกที่มีผมหยิก ผมหยักศก และผมเหยียดตรงในอัตราส่วน1ต่อ2ต่อ1นะคะ ข้อนี้ถูกไหม ฉะนั้นนะคะ รุ่นลูกไม่มีโอกาสเป็นผมหยิก แล้วก็ไม่มีโอกาสเป็นผมตรงเลยใช่ไหมคะ เพราะว่านะคะลูกเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้แค่ผมหยักศกเท่านั้น ฉะนั้น choice ที่ 4 ก็ผิดนะคะ ข้อที่ถูกคือข้อที่ 3 ค่ะมีโอกาสเป็นไปได้นะว่านะคะเขาได้ลูกชายที่มีผมหยักศกนะคะกับลูกสาวที่มีผมหยักศกในอัตราส่วน1ต่อ1ถ้าหากว่าเขามีลูกชาย1คนหรือว่าลูกสาว1คนแบบเนี้ยนะคะก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เท่ากันนะคะ หรือมีลูกชายนะคะ2คนก็เป็นผมหยักศกนะคะหรือลูกสาว2คนก็เป็นผมหยักศกฉะนั้นนะคะโอกาสที่จะเป็นไปได้มากที่สุดนะคะก็คือข้อที่ 3 นั่นเองนะคะ